เขาจะไม่ด่าพ่อแล้วใช่ไหมตีสองมาตำน้ำพริกนะฮะ ง่วงไหมเนี่ยไม่ตอบเลย
ตีสองง่วงไหมล่ะ
เลือกระหว่างกินกับนอนเลือกอะไร
นอน
อ้าวมากินทำไมพรุ่งนี้ตื่นมาท้องเสีย <laughs> สวัสดีครับผมผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับขณะนี้เป็นเวลาตีสองครับผมแต่ผมคิดว่าคนอื่นอาจจะนอนไปแล้วแต่ผมเนี่ยอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาผมก็เลยบอกแม่ว่าอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาตอนเนี้ยทำให้ได้ไหมซึ่งแม่ก็ลงมาซัดครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อ้าว นี่ <laughs> แม่เตรียมของว่ะเออ ง่วงไหมเนี่ย ไม่ตอบเลย
ตีสองง่วงไหมล่ะ
อ่ะนี่คืออะไรกะหล่ำปีเราต้องกินกะหล่ำด้วยเราทำกุ้งแช่น้ำปลาไหมเหรอ
กะหล่ำ กินด้วยได้เป็นผักแก้มแต่จริงๆมันจะต้องใช้มะระแก้มด้วยแต่อันนี้มันตีสองแล้วไปซื้อที่ไหนไม่ทันละ
อ่ะนี่เราเอากุ้งกุ้งนี่คืออยู่ในช่องฟิตมันกินได้เหรอช่องฟิต มันสดเหรอ
สดสดอยู่ในช่องฟิต
มาดูสิเราจะกินกุ้งอะไร
กุ้งสวยด้วยนะซื้อมาจากซีพี
อุ้ยเขาสปอนเซอร์ไม่ได้พูดยังไงเขาสปอนเซอร์เลย อ่าอันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรนี่
กุ้งขาวกุ้งกุลาดำนี่แหละ
เออสรุปกุ้งขาวกุ้งดำเอาเป็นว่ากุ้งที่เขาทำกุ้งแช่น้ำปลา
อ่ะ
ทีนี้วิธีขั้นตอนการทำกุ้งแช่น้ำปลาเป็นยังไงบ้าง ลองเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อย
เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็แกะเอาหัวมันออกไม่เอากุ้งแช่น้ำปลาไม่เอาหัว
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาล้างก่อนที่เราจะเอามาแช่น้ำปลาเราต้องเอาไปผ่านกับโซดาก่อนหนึ่งหนึ่งท้องไม่เสียสองมันสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
เคล็ด จริงเหรอ
อ่ะ
เคล็ดลับสำคัญเลยของการทำกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยคือการใส่โซดาทำให้ตัวกุ้งมันเด้งทำให้ตัวกุ้ง
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อโซดาฆ่าเชื้อได้เหรออันนี้นี่คือเราไปไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยแบบเราเหมือนเคยอ่านแบบว่าไอ้กระทู้มั่วๆที่เขาบอกว่าโซดาผสมมะนาวฆ่ามะเร็งอ่ะไม่น่าได้นะฆ่าเชื้อแต่มันน่าจะทำในการล้างกุ้งให้สะอาดแล้วก็ทำให้ตัวกุ้งเนี่ยมันเด้งมากขึ้นอรรถรสในการกินกุ้งมันจะกรึบๆอ่ะกรอบๆเด้งๆเออโซดานี่คือส่วนสำคัญถ้าใครทำกุ้งแช่น้ำปลานะแต่อันเนี้ยผมว่าไม่ทำเพราะผมขี้เกียจให้แม่ทำ
ฆ่าเชื้อด้วย
<laughs> อ่ะนี่คือวิธีการแกะกุ้งใช่ไหม
อืม
เราจะทำประมาณไหนบ้างเป็นไกลตัดเลยเหรอ
ตัดหัวมันหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยแกะมันจะไม่พลุงพลัง
อ๋อตัดพวกที่มันแหลมๆ
ตัดพวก
ที่มันจะทิ่มมือใช่ไหม
อ่าเราล้างไปคร่าวๆก่อนพอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพอเราแกะเสร็จเราล้างอีกทีแล้ว เราล้างเสร็จแล้วเรามาแช่ โซดาหน่อย
อืม อุ้ยกุ้งไซส์ใหญ่อยู่นะ
กุ้งใหญ่อยู่กุ้งสวย
นี่เป็น กุ้งอันนี้คือกุ้งหรือแมงสาบไม่ใช่แมงสาบนะครับผมถึงมันจะสายพันธุ์เดียวกันแต่มันก็ไม่ควรเอาแมงสาบมากินนะครับผมนี่ล้างให้สะอาดแล้วกันเดี๋ยวท้องจะเสียเอา
รับประกันใส่โซดาไม่เสีย
เฮ้ยจริงเหรอโซดานี่คือยาวิเศษปะเนี่ย
ไม่เสีย โซดาเป็นยาพิเศษ
เฮ้ย
ทำปูดองทำทำปูดองทำกุ้งอ่ะหนึ่งถ้าแช่โซดาร่อนด้วยแล้วก็ท้องไม่เสียด้วย
จริงเหรอโซดาเยียวยาทุกสิ่งครับผม อ่ะสำหรับหลายๆคนที่ถามว่าแล้วเมื่อไหร่ผมจะลดน้ำหนักนั่นสิครับผมคือวันหยุดไงตีสองอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาก็พูดเลยว่าของผมเนี่ย standby รอไว้อยู่แล้วในตู้เย็นเอออ่ะทีนี้แม่ทำการแกะกุ้งครับผมวิธีการแกะกุ้งที่ถูกวิธีคือไงอุ้ยอย่างนี้เหรอเราต้องผ่าอีกไหม
ผ่าสิ
เดี๋ยวเราต้องผ่าเอาเขาเรียกว่าอะไรขี้มันเหรอ
ผ่าเอาขี้มันออกเอาไส้มันออก
แกะก็จะเป็นเอาเป็นประมาณนี้วิธีการแกะกุ้งแกะไง
ดึงหัวออกก่อนเพราะว่ากุ้งแช่น้ำปลาเราจะไม่ใช้หัว
ดึงหัวออก แล้วก็ลุยเลย
ลุยเลย
ถ้ากุ้งสดมันก็จะแกะง่ายใช่ไหม
แกะง่าย
ส่วนใหญ่กุ้งแช่น้ำปลาใช้กุ้งสดอยู่แล้วเพราะว่าถ้ากุ้งไม่สดก็จะท้องเสีย
ตัวเบลอสวยดีนะดูดิ
อืม โหย ใหญ่อยู่นะโอ้ยน้ำหยดน้ำหยด
ก็ใหญ่ยังถ้วยสิ
อ่ะในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งแช่น้ำปลาขาดจิ้มซีฟู้ดไม่ได้ครับผมขอบอกก่อนว่าบ้านอาจจะรกๆหน่อยนะยังไม่ได้ย้ายกำลังขนของย้ายไปบ้านใหม่แต่หิวก่อนก็เลยทำก่อนเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับผมอย่างแรกเลยเราก็จะมีพริกกับรากผักชีกระเทียมกับมะนาวแล้วก็อะไรหมดแล้วแค่นี้เหรอเราใช้แค่นี้เหรอคือน้ำจิ้มซีฟู้ดง่ายๆชิวๆแค่นี้เลย
รากผักชี
หั่นรากผักชีครับผมแล้วไงต่อ
ตำ
อ๋อ ก็คือเอามาตำ ก็
กระเทียม
กระเทียมไม่ตำได้ไหมไม่ได้เนาะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ได้
ทำกันแบบบ้านๆนะครับผม เขาจะไม่ด่าพ่อเราใช่ไหมตีสองมาตำน้ำพริกนะฮะอันนี้เราเราไม่ได้ตำรุนแรง ใช่ไหมเราตำแบบ
อืม
พอกรุบกริบ
ถ้าถ้าคอนถ้าคอนโดนี้คกหินไม่ได้เลยถ้าคกหินก็เป็นเรื่องอ่ะ
อ่ะเราใส่มากน้อยแค่ไหน
เอาอีกหน่อย
ก็ใส่อะไรต่อ
พริกขี้หนูสดพริกขี้หนูสวนด้วยนะนี่
โอ้โหจะใส่เยอะนะเผ็ด ไป
รู้ว่าเผ็ดก็อย่าจิ้มเยอะ
จิ้มเยอะจิ้มน้อยก็ไม่อร่อยดิทำเสร็จก็พอดีอะตีสามจะมาเผ็ดเยอะไม่ต้องทำอะไรกันพอดีครับผมอ่ะนี่คืออะไร
ใช้น้ำตาลจากแม่กลองเลย
อ๋อ มันเป็นคล้ายๆน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละเราก็เรียกไม่ถูก
อ๋อคือถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวมันจะมีความอร่อยมากกว่าน้ำตาลปี๊บ
อ่าน้ำตาลมะพร้าว หอมปรุงเอาในนี้เลย
อ่ะนะจัดการ
แล้วเดี๋ยวค่อย
ขอแซ่บๆก็คือบีบมะนาวเลย
อันนี้กัน บีบมะนาว
อืม ใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนครับ น้ำลายแตกพูดเลย ดูมันบีบมะนาวอุ้ย มะนาวนี่น้ำเยอะเหมือนกันนะ
ปลาหน่อย
แล้วก็ใส่น้ำปลา อย่างนี้ให้มันมี texture เวลาเรา
มันมี
ตักให้มันมีความกรุบๆของแบบทั้งพริกทั้งกระเทียมหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่ะ
น้ำมันน้อยอย่างเลย
เดี๋ยวน้ำเติม
จะเอาน้ำเปล่าเติมใช่ไหม
น้ำเปล่าเติมหน่อย
โอ้แต่ดูข้นดูนัวมากเลยนะ อือหือดี ดีละดีดีจ้ะ
คนในถ้วยดูก่อนว่า เผื่อมันน้ำเยอะมันจะ ไม่อร่อย น้ำพอดีไหมหรือน้อยไป
พอดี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 หิวแล้วตอนนี้หิวแล้ว
เนี่ย
อ่ะอ่ะนี่ครับผมนี่คือกุ้งที่เราแกะมาเสร็จแล้วสวยงามคือเราต้องมาทำการผ่าหลังเพื่อ
เอานี่เขาเรียกขี้มันใช่ไหมเอาขี้มันออก
น่าจะใช่หรือเป็นท่อส่งอาหารอะไรสักอย่างอ่ะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามันคือขี้หรือมันคืออะไรแต่ผมที่รู้แหละเขาจะเอาออกคือเราก็กินแหละเรากินอย่างเดียวเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรผ่าคือวิธีเคล็ดลับคือผ่าให้มันขาดอย่างนี้ใช่ไหม
ผ่าให้มันขาด
มันจะดูสวยงามพอผ่าให้มันขาดอ่ะวิธีคนผ่าไม่เป็นดูครับผมปาบเข้าไป ทะลุเลยตรงกลาง นี่แล้วค่อยดึงออกถูกไหม ซึ่งหลายๆคนไม่รู้ ไอ้ขี้กุ้งเนี่ยมันมีทั้งข้างบนทั้งข้างล่างถูกไหม
อ่ะ
คือผมอ่ะก็ไม่รู้เว้ยมันรู้เอาตอนทำกุ้งแช่น้ำปลานี่แหละว่าไอ้ขี้เนี้ยที่เราดึงดึงอยู่เนี่ยมันมีทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเว้ยเนี่ยเห็นป่ะข้างบนอันนี้ส่วนของข้างล่างบางคนจะเอาออกแค่ข้างบนเว้ยนี่เรียบร้อยอ่ะอ่ะนี่ก็คือกุ้งทั้งหมดที่เราแกะมาครับผมก็จะต่อไปเราจะทำอะไร
ล้างโซดานิดหนึ่ง
นี่มาแล้วโซดาสิงไม่ใช่ล็อกเมลเทนนะกินกับอะไรก็อร่อยแก้วไหนก็เข้ากัน
ให้มัน สิงดีกว่าสิงอร่อยกว่า
อ่ะ จริงเหรอโอ้
สิงเข้าไหนสิโฆษณาบอกเขา
เออขอโฆษณาจากสิงนี่ แค่อย่างนี้เลยนะ อืม
สัก สามถึงห้านาทีสามนาทีก็ได้
ฟอดฟอดเลยฟอดฟอดเลยขยำสักหน่อยให้มันเข้า
นะ ขยำให้หน่อย
ก็คือเป็นการล้างไปในตัวด้วยรอบหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเราก็มา ใส่จานเลย
ซาซาเลยซาซาเลย หรือถ้าใครมีสูตรไหนลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยเพราะว่าผมเคยเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีเทโซดาผสมไปกับหมักแป้งเป็นเวลาสักแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยเผื่อบ้านไหนหรือเผื่อคนไหนเคยทำและมีสูตรที่มันทำให้อร่อยก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยเออแบ่งปันความรู้หน่อย <laughs> อ่ะต่อไป
ใส่น้ำปลาก็ไม่ต้องแช่
หลังจากที่เราเทน้ำโซดาออกเราก็ใส่น้ำปลาอย่างเงี้ยเพียวๆอย่างนี้เลยเหรอ
เพียวๆนี่แหละ
น้ำปลาไม่ต้องต้มต้องอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้อง
จริงเหรอแล้วยังไงต่อ
ก็จัดจาน
จานแล้วคือจะได้กินแล้ว
จะได้กินละ
ตัวมันใหญ่นะตัวมันน่าจะใหญ่กว่าจานเราไหมเราทำกินเองมันต้องสวยมาก
สวยหน่อยมันก็จะได้
น่ากินหน่อยใช่ไหม
น่ากิน
ใส่ผักด้วยโอ้โห ทำอย่างกับร้านอาหารก็คือเราก็ใช้สะระแหน่แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกนี่จริงๆแล้วอ่ะเขาต้องใส่กุ้งคำหนึ่งกับไอไอผักนี้ชุดหนึ่งหรือเปล่าแต่นี้กุ้งเรามันเยอะไปไหม
กุ้งมันเยอะไป
อ่ะ โอเคครับผมหลังจากที่เราทำกันเสร็จตอนนี้นาฬิกาประมาณตีสองสี่สิบมาจัดการครับผมกุ้งแช่น้ำปลาตอนตีสองให้แม่ทำกินคืออารมณ์แบบประเด็นคือผมนั่งดูคลิปนี่แหละแล้วอยากกินก็เลยบอกเรียกแม่ลงมาทำให้กินหน่อยมาจัดการเลยรออะไรล่ะครับผมขอเปิดก่อนได้ไหมง่วง
ง่วง
คือไม่รู้ว่าจะมีความสุขหรือเปล่าคือกินตอนเวลานี้คือง่วงใช่ไหม
ง่วง
ตาจะปิดแล้วคือเลือกระหว่างกินกับนอนเลือกอะไร
นอน
อ้าวมากินทำไมอ่ะขอขอเปิดก่อนแล้วกัน ในระหว่างนี้ นี่ เราทำการ
เอางั้นเลยเหรอ
จุ่มเลยเรากินอย่างนี้ดิจุ่มไป
น้อยไป
น้อยไปอะไรล่ะท่วมแล้ว อือหือ ไงยิ่งกว่า เอส เอ็ม อาร์ เนื้อเด้ง
เป็นไง
อร่อยกุ้งมันตัวใหญ่ไปอ่ะเต็มปากเต็มคำดิ <laughs> อืมอ่ะกินเนี่ยคืออะไรไม่กินแล้วตอนนี้อืม
น้ำจิ้มเยอะๆสิ
มันเต็มช้อนเลยนะเว้ยกุ้งอ่ะ
นี่นี่นี่ดู เบลอเลย
อืม ให้ดู
อือหือ
ให้ดูความใหญ่ของกุ้ง เต็มช้อนเป็นไงรสชาติทำกินเอง
ใหญ่จริงๆ
มันเต็มไปเนาะมันล้นไปคือปกติอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาถ้ามันไม่ได้ใหญ่มากมันก็กินพอดีคำอันนี้มันน่าต้องแบ่งครึ่ง
แต่โอเคมันอร่อย
ทำเองไงเราอะทั้งน้ำจิ้มก็ทำเอง
อร่อย
ทั้งกุ้งก็ทำเอง
กินเป็นตัวเลยนั่นน่ะใส่ใส่น้ำจิ้มอีกหน่อย
เอามา ใส่ไป อือหือ
กินไปหยดไปอร่อยมาก
<laughs>
ถ้ากินให้หมดนี่เบียร์ตั้งสามขวดนู่นแหละ
อืมงั้นไปเอาเบียร์มาถือว่าเอาเรื่อง อร่อย
อร่อยอร่อยตรงน้ำจิ้มนี่แหละ
เฮ้ยโหทำเองกินเองอะโอเคครับผมก็ถ้าใครอยากลองเอาไปทำตามเอาไปทำตามกันได้ผมสูตรนี้สูตรเด็ดแน่นอนเลยพูดเลยว่าผมทำกินกันประจำอะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินพุงและใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรตอนกี่โมงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูเผื่อเออผมอยากกินอยากทำเนี่ยก็จะทำนำเสนอให้สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีเราไปกินกันต่อ นี่เราก็กินไม่หยุดเหมือนกันนะทำเองกินเอง อืมหยดๆเลย พรุ่งนี้ตื่นมาท้องเสีย <laughs>